เฮ้ยอันนี้คือข้าวแช่มอนปะคะ
ไม่ใช่อันนี้ข้าวหมากข้าวหมากนี่ข้าวหมากนี่มันหวานคอแต่ไม่หวานใจที่บ้านหมดหวานเติมนิดไหมจ๊ะ
โอ้
เดี๋ยวอันนี้มะยมเสียบรักไม่ใช่เสียบไม้นะจ๊ะ
เออ ไป นะเหมาหมดเลยละกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเราสองคนอีกแล้วนะคะแคทค่ะ
กิฟค่ะ
กับ Hero Lifestyle อี
เย
พี สองแล้ว
้นะ อี พี แรกเราพาไปกินกันเรียบร้อยแล้วนะคะไปไหนจำได้ไหม
ค่ะ ไปท่าพระจันทร์เกาะรัตนโก่สินทร์แล้วก็วังหลังสนุกมาก
อา แต่ อี พี นี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมาบุกเกาะ
เกาะอะไรคะ
เกาะเขากิน
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> มีปะวะเกาะเนี้ย
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดนั่นเองมาไม่ไกลเลยนะคะมาอยู่แถวปากเกร็ดขึ้นเรือนะที่ท่าเรือของวัดสนามเหนือได้เลยก็ถ้าใครแบบว่าชอบความแบบผู้คนเยอะแยะร้านค้าเยอะๆก็มาเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าใครต้องการความชิลๆแบบว่าส่วนตัว
อืม
private นะคะแนะนำ
มาวันธรรมดาแบบนี้
วันธรรมดาก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปกันเลย เก็บบรรยากาศเนี่ยเราก็จะมองเห็นด้านนู้นนะคะที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ด ขึ้นก่อนจ่ายทีหลังนะจ๊ะ
คนเท่าไหร่เอ่ย
ขามาสองบาทขากลับอีกสองบาทนะคะค่าค่าเรือ
เป็นสี่บาท
เนาะ สี่บาท นั้นเดี๋ยวเราเช่าจักรยานกันก่อนเนาะ
พี่คะเช่าจักรยานคันละเท่าไหร่คะ คันละสี่สิบบาทดีกว่า
คนละคันดีกว่า
สำหรับพวกเราก็ใช่ว่าจะน้อย
เดี๋ยวถามนิดนึงค่ะพี่ถ้าหนูจะแบบว่าไปปั้นพวกเครื่องปั้นดินเผาอะวันธรรมดาเปิดไหมคะ
เดี๋ยวจะมีหก
วันธรรมดาลุงติ
จะมีลุงติ
ลุงติเปิด
อ๋อลงติดที่
อ่า
สอนปั้นด้วยครับ
เปิด
สอนปั้นด้วย
ลงป้าตุ่มจะเป็นโซนนี้ถ้าลุงติจะเป็นโซนนี้
แล้วป้าตุ่มเปิดไหมวัน
ค่ะ
ป้าตุ่มนี่วันธรรมดาก็ปั้น
นี้
พี่คะแล้วนอกจากปั้นดินเผาที่นี่เขามาชอบมาทำกิจกรรมอะไรกัน
อืม
ทั่วไปก็เกี่ยวกับพวกขนมหวาน ข้าวแช่มอนอะไรเงี้ยขึ้นชื่อที่นี่คือหนอกหนอกก็หนอกลา
หนอกกะลาวันธรรมดาจะจะหาทานได้ไหมเนี่ย
โอ้ย มีขนมหวานด้วย
วันธรรมดาเดี๋ยวคุณต้องปั่นไปด้าน
ต้องไปทางนู้นเนาะน่าจะน่าจะมีอยู่เนาะอ่า
ครับ
โอ้ยน่าสนใจมีขนมหวาน
โอเค จ้ะ
แล้วก็มีข้าวแช่มอนอุ้ยอันนี้น่าสนใจ
อ่า แล้วไฮไลท์ที่พี่เขาบอกนะคะคือทอดมันหน่อกะลา
ทอดมันหน่อกะลา
โอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า let's go เอาคันไหนดีอะ ต้องจ่ายเงินเลยไหมคะพี่ อ๋อค่ะกลับโอเค พร้อมสตาร์ทแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดนะคะนี่เลยเขาเป็นวัดมอญเก่าแก่นะคะของเกาะเกร็ดนะคะชื่อวัดนี่ยาวมาก <laughs> ชื่อวัดอะไรคะคุณแคท
ด้านหลังเลยไหม
ชัดเจนด้านหลังเลยนะคะ
เลยรู้แต่ว่าวัดเกาะเกร็ด
ร้อนมาก ร้อน
ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะ
ต่อไปพี่กิฟจะพาไปไหนคะ
นี่เลยต้องมาที่ซิมโบนะคะของเกาะเกร็ดก็คือเจดีย์เอียงนั่นเองนะคะหลังจากที่เราไหว้พระแล้วเป็นไงรู้สึกร่มเย็นขึ้นไหม
โอ้ยอากาศดีมากโอ้ยอากาศดีมาก ค่ะรู้สึก
หรือว่าร้อนกว่าเดิม
ชื่นมาก
เข้าวัด
ร่มเย็นค่ะร่มเย็น เดี๋ยวไป ดูที่เจดีย์เอียงต่อ
ไป เย่ถึงแล้วนะคะจุดที่สองของเรานะคะกับนี่เลยพระเจดีย์มอญนะเป็นทรงแบบว่าเจดีย์มอญนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะแล้วก็ไปถ่ายรูปนิดนึงเนาะไหว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนิดนึงดีกว่า ต้องมุมมุมนี้มุมนี้หนึ่งสองสาม โอเค ป่ะ ตรง สวยมากจ้าก็คือแบบว่าไหว้ข้างในเสร็จแล้วเราสามารถเดินมาตรงริมน้ำได้นี่นี่มุมนี้มุมนี้ เดี๋ยวมาถ่ายกันใหม่สิอีกสักรอบ แต่หมวกหมวกเราบังเจหมวกเราบังเจดีมากเลยจ้ะใหญ่มากจ้ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน
โทษร้านลุงปุ่นแฟนฉันกระดกโบราณย้อนยุคมีแบบฝรั่งโบราณเราเกมอะไรงูตุ๊กตาบาร์บี้ปลาโรตีสีโรบิโดน้ำเต้าปลาตุ๊บ
ไป โอ้โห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 
ตับ
คุณลุงคะหายใจทางไหนคะ
ใจ
ว้าย อ่าอ่าแวะดูนิส
เฮ้ยอันนี้คือข้าวแช่มอนปะคะ
ไม่ใช่อันนี้ข้าวหมากข้าวหมากผสมน้ำ ข้าวหมากนี่มันหวานคอแต่ไม่หวานใจที่บ้านหมดหวานเติมนิดไหมจ๊ะ
โอ้
เดี๋ยวอันนี้มะยมเสียบรักไม่ใช่เสียบไม้นะจ๊ะ
เออ ไป นะเหมาหมดเลยละกัน
ขนมร้านนี้นะคะ มีขนมโบราณแบบเนี้ย
ใช
ที่เราหากินได้ยาก
่
ไปได้แม่ก็ไปได้
ฉันชอบอันนี้จ้ะใครอยากจะซื้อไปเล่นเป็นแบบว่า
อันนี้ท็อฟฟี่ถั่ว
กิมมิกย้อนยุคได้เลยนะ
อันนี้โกอ่อนกินแล้วไม่อ่อนใจสรออาจจะอ่อนรักแต่ไม่อ่อนแรง
น้ำเต้าปูปลา คือมีขนมโบราณแล้วก็มีแบบว่าข้าวหมากนะ
อันนี้เป็นข้าวหมากอันนี้เป็นมะยมอันนี้โกอ่อนคอเป็ดอันนี้เป็นผารามสดของเอเชียอันนี้เป็นกล้วยอบธรรมชาติอันนี้เป็นมะขามหวานอันนี้ขนมปลาทอง
มะยม เป็นไงเป็นไงคุณลุงหายใจทางไหนเนี่ย
ขนมอะไรที่เหมาะกับพี่เขาคะ
เขาบอกกับพี่ต้องนู่นตะเมกะทิสดนู่นสมัยเธอต้องหยอดเหรียญสมัยเธอจำไม่ได้ที่มันหยอดเหรียญสองอัน
ตังเมเหรอ รู้
อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่คะชิ้นละเท่าไหร่
สลึงอ่ะ อันนั้นสิบบาทค่ะ
สิบบาท
กะทิสดสีขาวกาแฟสีน้ำตาลใบเตยสีเขียว
นี่มีตุ๊กตา
นั่นแหละตุบตับ
คุณลุงรู้ได้ไงว่าสมัยหนูหนูเกิดไม่ทัน
ก็หนูตอนนี้อายุอะไหรหนูสิบแปดใช่ไหมสองคนเนี่ยนี่พวกนี้ก็ยี่สิบเนี่ย
สิบแปด <laughs> คุณลุงปากหวานยิ่งกว่าขนม
ทำไม่หวานได้ไงเมื่อเช้านี้ภรรยาเติมให้สามช้อน
โอ้โห ระวังหวานมากต้องตัดขานะคะลุง
ขอไม่เป็นไรตัดขาไปเลยอย่าตัดใจลุงแล้วกัน
โอ้ย ใครอยากจะซื้ออะไรเนี่ยมาได้เลยนะคะคุณลุง
อ่า ถามลุงก่อนไหมว่ามีอะไร
เอาเอาเอาอีกรอบอีกรอบ
อ่ะ อ่าย่อไหมอันนี้ราลูปุ่นแฟนฉันกระดกโบราณย้อนยุคเป็นของเกาะเกร็ดอยากรู้ไหมก็ลุงมีอะไรบ้างของลุงจะมีหมากฝรั่งปลาดาวดอกแกงปลาแดงงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่บาราโรดีพระขนมโกอ่อนตุบตับ
โอ้มาได้เลยนะน่ารักเก๋ๆมากเจอลุงดัก
มาได้หลังวัดประไมที่กาวาดวรวิหารแล้วมาหลังวอดจะเจอร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นของฝาก
จ้า นี่ไงทอดมันหน่อกะลา มี ทอดมันหน่อกะลา เดี๋ยวเรามาชิมดีกว่า คือปกติถ้ามาเสาร์อาทิตย์จะมีหลายร้าน ทอดมันจ้ะถ้วยหนึ่งจ้ะ
สองถ้วย
อ่าเดี๋ยวไปเลยเนาะสามสิบนะจ๊ะ
ครับ
นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วมาวันธรรมดา
แหมมีลุงขายทุกวันอ่ะ
อ๋อ ลุงขายทุกวันเลยเหรอสามสิบบาทจ้า
ขอบคุณค่ะ
น้องเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะใช่ไหมคะพี่
ใช่
จ้า
ลุงบอกอร่อย
เอาอร่อยที่กินเหนียว
อืมเหนียวเลย
ลุงทำเอง
อืม
อืม คือ
อร่อย
ลุงบอกว่าลุงนวดเอง เหนียวหนึบ ดูกล้ามแขนลุงดินวดทุกวันกล้ามใหญ่เลย
นี่เห็นไหมล่ะ
ไม่มีเบ่งกล้ามโชว์ด้วยนะคะ
ชอบน้ำจิ้มเขานะคะเขาจะมีความเปรี้ยวนำแล้วก็หวานนิดๆอืม
อืม คือเครื่องแกงลุงอ่ะดีมาก แล้วก็หน่อกะลานี่เป็น
ค่ะ
signature ของที่นี่เลยนะ ไปต่อกันจ้า let's go
ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งร้านนะคะกาแฟตุรกีค่ะ
อืมไปเข้าไปดูข้างในหน่อยสิ
เดี๋ยวปะ
สวยจังเลยอ่ะ นี่มาถึงจังหวะดีมาก ปกติเขาบอกเปิดทุกวันนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้ปิดค่ะนะ โชคดีไม่เป็นไร เราก็มาโพสท่าถ่ายรูปเก๋ๆกันตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าวิวตรงนี้เหมือนอยู่เมืองนอกเลยทีเดียว อ้าวยังไม่เสร็จ โอเค background สวยมาก
สดใสมากนะคะ ถ้าอยากจะมาเซลฟี่ก็ยังได้อยู่นอกจากที่ร้านกาแฟตุรกีแล้วข้างในเขาก็จะมีร้านขายของอื่นๆด้วยนะคะ มาเซลฟี่มานั่งชิลๆได้
เฮ้ยเซอร์อยู่เซอร์อยู่ เออ <laughs> ตามมาตามมา โอ้ยเลยไปไกลมาก คือตอนแรกอ่ะพี่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับวัดไผ่ล้อมแต่เราไม่เห็นป้ายไงเนาะ
ทีมงานโทรตาม
ทีมงานโทรตามค่ะ บอกให้กลับมานะคะ เลยไปไกลแล้ว
คือปั่นสนุกมาก ปั่นเพลินเหมือนรู้เส้นทาง
อืม มีหลายอย่างเลยนะคะ เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ มีทั้งแบบที่ใส่อาหารภาชนะนะ แล้วก็มีพวกโคมไฟ นะคะ คือจะบอกว่าจังหวัดนนท์เกาะเกร็ดเนี่ยอันดับหนึ่ง number one สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ป้าตุ่มหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะแม่
เดินดูกันแล้วกันนะดูอะไรก็ถ่ายได้
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการทำแบบใกล้ชิดมากๆนะคะ
แล้วดูความแข็งแรงของคุณลุง กล้ามเกิมนี่แบบโอ้โห เป็นมัดเลยนะ ตอนนี้กำลังเร่งงานอยู่นะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงทำดูก่อนแล้วเราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อ
สวยมาก
พอมีตัวฐานมีโถแล้วก็ฝั่งนี้เขาจะเป็นฝั่งขัดเงาด้วยค่ะทุกคน
อ่า คือตอนนี้พี่ๆเขากำลังเร่งงานกันอยู่นะคะ ก็เราดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกันเนอะแต่ว่าปกติเนี่ยที่นี่เขาจะมีสอนทำด้วยเนาะก็สามารถมาได้ใครที่แบบแวะมาเกาะเกร็ดก็อย่าลืมแวะมาที่เครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่มอยู่ข้างวัดไผ่ล้อมนะจ๊ะอย่าเลยไปเหมือนพวกเรานะ
ค่ะ อืม
เลยไปไกลเชีย
ปั่นเพลินค่ะ
เออเสียดายมากเลยเนาะที่วันนี้เรามาเราไม่ได้แบบ ได้ทดลองปั้นอ่ะ
ลงมือทำเพราะว่าพี่ๆเขาต้องเร่งงานนะคะ
เอ อ
อีกอย่างหนึ่งดินที่เขาเซตตัวมาเพื่อที่จะปั้นงานเนี่ย
จ้ะ
พอขึ้นจากบ่อแล้วต้องรีบปั้นเลยไม่งั้นดินจะเสียเอาต้องเสียเวลาลงบ่อใหม่เนาะวันนี้ก็ถือได้ว่าเราพลาดในขั้นตอนการฝึกลงมือทำแต่ว่าได้เห็นหน้างานจริงแล้วว่าในแต่ละส่วนเขาทำยังไงบ้าง
ใช่แล้ว คนมอญเนี่ยโด่งดังมากแล้วก็เป็นช่างฝีมือนะยิ่งเกี่ยวกับพวกเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเขาแบบยืนหนึ่งจริงๆโอเค
อืม ใช
number one มากแม่
่ อัตลักษณ์โดดเด่นมากๆนะคะ
เอ ออ่าแวะมานะจ๊ะที่ป้าตุ่มนะคะอยู่ใกล้ๆกับวัดไผ่ล้อมนั่นเองนะจ๊ะ มาจ้าตอนนี้เราอยู่ไหนคะแคท
อยู่ที่โรงสีสตูดิโอนะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะมีทั้งโฮมสเตย์แล้วก็ร้านกาแฟรวมไปถึงขนมเค้กอร่อยๆด้วยที่สำคัญบรรยากาศดีนะคะ
เคยมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เซลฟี่เยอะเคยมาแล้ว
มากับใครอะคะ
มากับเพื่อนๆค่ะ
อ่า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 
วันนี้ก็เลยจะขอพาพี่กิฟต์แล้วก็ทีมงานมาเลี้ยงนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านกันใน
แคทจะเลี้ยงเย้ ไฮโซเนาะอ่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันถึงร้านเลยนะคะนู่นค่ะมีฝั่งถ่ายรูปวิวบรรยากาศแม่น้ำเนอะเก๋ๆ
โชว์หน่อยสิ
คุณแคทคุณแคท นางแบบมาเองไหนบอกโพสไม่เป็นงงมากงงมากจ้า
คนไม่เป็นจริงๆไม่รู้จะโพสท่าไหน
โพสไม่เป็นงงที่สวยสุด เป็นไงบ้างแคท
สนุกมากค่ะพี่กิฟต์วันนี้ถือว่าได้ใช้เวลากันคุ้มค่ามาก
เออ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของ Hero Lifestyle ของเราที่พาทุกท่านเนี่ยมาชิลกันนะคะ
ค่ะ วันนี้ทำกิจกรรมครบมากนะคะแม้ว่าจะมาวันธรรมดาเนี่ยก็ไม่ควรพลาด
จ้ะ อืม
มีปั่นจักรยาน เครื่องปั้นดินเผาของป้าตุ่มนะคะ ได้ชิมหน่อกะลาด้วยได้ชิมขนมที่เป็นขนมของคนพื้นที่โดยเฉพาะหลายเมนูด้วยกันนะคะ
เออ อือหือ
แล้วก็ยังได้เที่ยวเกาะเกร็ดนะคะ ได้ไปไหว้พระการได้ชมเจดีย์เอียง แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ร้านโรงสีสตูดิโอค่ะเขาจะมีหลายโซนมากก็แวะมาเซลฟี่มาพักผ่อนกันได้
ใช่แล้ว
ที่สำคัญเลยถ้าใครมาถึงตอนเย็นค่ะ
เออ
มาชมหิ่งห้อยที่นี่ได้นะคะ กับโซนเกาะเกร็ด มีหิ่งห้อยสวยๆไม่แพ้อัมพวาให้ชมกันด้วยค่ะ
นี่เรียกได้ว่าเป็นที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะแวะมากันได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามกันได้กับพวกเรานะคะ Hero Lifestyle นะตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ กดไลค์กด see first กดกระดิ่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าทริปหน้าเราพาไปไหนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่เราได้นำมาฝากกัน
อ่าและอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะอ่า
วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย